โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนุ่มๆทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีชาว บาซินทุกท่านนะครับ วันนี้เว้ยเราจะมาลองทดลองไว้สกินปืนนะครับผม ฉลามครับผมเป็นของสกานะครับ จะมาดูว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับผมมาดูกันเลยนะ เราจะไม่ลงธรรมดานะทุกคนเราจะไปลงที่ แมตช์ แรงนะครับผมว่าจะได้ที่แมตช์อะไรนะฮะนะฮะนะฮะ โอเคอย่าลืม อ่าก่อนจะดูคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับดูดูดู ดูเลย let's go baby ไม่ต้องช้ารีรอนะ เรารีบหาเลยนะปืนสกาเรานะฮะ มันจะโหดแค่ไหนวะสกามี skin แบบว่า อ่า ให้เพิ่มแค่ damage นิดหน่อยแค่นั้นเองนะฮะ โอเคครับผม เราก็มาอยู่แมตช์เดิมอีกแล้วนะครับสามรอบแล้วนะครับผม อันนี้รอบที่สามนะเราจะรอบที่รอบที่สองอะเราได้สกามารอบที่สามเราจะได้หรือเปล่านะ ลงก่อนตายก่อนนะครับผม เราต้องยืนหนึ่งในเกมนี้นะ